ใครที่ขับ Mazda สอง อยู่นะครับ แล้วต้องการเช็คราคาประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งนะ มาดูวิธีการเช็คที่นี่ได้เลยนะครับ แต่ว่าวิดีโอนี้นะครับมีเงื่อนไขพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุแล้วเราเป็นฝ่ายผิดนะ ซ่อมคู่กรณีนะครับ อยากได้มากกว่า สาม ล้านนะ ทำยังไงเช็คยังไงมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับ แบบนี้นะ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปเลือกที่ตรงนี้นะครับ เช็คราคาประกันทุกที่ทุกบริษัทนะครับ ผ่อนได้นะ กดเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะ เขาจะให้เราทำการเลือกนะครับ รุ่นรถของเรานะครับ ผมไปเลือกเลยนะครับ ตรงนี้เป็น Mazda นะครับ เป็น Mazda สอง นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ แล้วก็ต้องการทำเป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้ ก็กดตกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกนะครับ อันไหนก็ได้นะครับ เคลมง่ายสำหรับซ่อมห้างอย่างเดียวก็มีนะครับ ผมบอกว่าชอบของถูกคุ้มครองดีนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เงื่อนไขของเราคือเน้นความคุ้มครองบุคคลภายนอก ทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะครับ เช่นแบบว่าเอาไปชนรถเขานะครับ แล้วก็เกิดเหตุนะครับ ไปชนรถเขาแล้วมีค่าซ่อมรถเขาเยอะๆ ในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดนะครับ อ่ะ มาดูกันเลย ของไทยวิวัฒน์นะครับ ก็จะมีราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ลองดูซิ ตรงนี้นะครับ ซ่อมรถเราอยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับ มีค่าเสียหายส่วนแรก สามพัน นะครับ แล้วก็ซ่อมรถคู่กรณีนะครับ ความเสียหายต่อทรัพย์สินนะ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกนะ ซ่อมคู่กรณีนะครับ ตรงนี้ซ่อมคู่กรณีอยู่แค่ สองล้านห้า นะครับ ยังไม่ครอบคลุม สาม ล้านนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูต่อไป อ้าว กดปิดไปเสร็จแล้ว <laughs> เปิดเข้าให้ดูใหม่ก็ได้นะครับ อ่ะ แบบนี้นะ ยี่ห้อ Mazda สอง นะครับ โอเค อันนี้เขาเลือกไว้แล้วนะ กดไปต่อนะครับ จากข่าวนะครับ สาม ล้านนี่ก็ค่อนข้างแพงมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ของเทเวศนะครับ อันนี้เป็นแผนปกตินะครับ ลองดูสิ โอ้ ตรงนี้ก็ยังเป็น สองล้านห้า อยู่นะครับ ยังไม่ผ่านเงื่อนไขนะ แต่ถามว่าราคาโอเคไหม โอเคนะครับ แล้วก็ความคุ้มครองบุคคลภายนอกของเขานะครับ ก็คือครับทรัพย์สินต่อบุคคลภายนอกนะครับ แบบนี้นะ ทรัพย์สินนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ สองล้านห้า ต่อครั้งนะครับ อ่า โอเค แต่ว่ายังไม่ผ่าน สาม ล้านนะครับ อ่า ไหนลองดูทิพยะสิ ทิพยะยังไม่ผ่านนะครับ อยู่ที่ สองล้านห้า เหมือนกันนะ ของเจมาร์ทล่ะครับ เจมาร์ทซ่อมทรัพย์สิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ยังไม่ผ่านนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูทิพยะตรงนี้นะครับ เบสไดนะครับ อ้าว เจอแล้วนะครับ นี่ความเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับ ห้า ห้าล้านบาทต่อครั้งนะครับ ไหนลองดูที่ราคาใกล้ๆกันครับ เค ดับเบิลยู ไอ นะครับ โอ้ ห้าล้านบาทเหมือนกันนะครับ นี่ ราคาก็ใกล้ๆกันนะครับ ต่างกันไม่เยอะมากนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ดังนั้นเราก็ได้สรุปแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการนะครับ ในส่วนของตัวประกันนะครับ ที่มีความคุ้มครองบุคคลภายนอกนะครับ ราคา สาม ล้าน เผื่อเป็นแบบในข่าวนะครับ ไปชนซูเปอร์คาร์นะครับ ชนท้ายซูเปอร์คาร์นะ ก็จะได้มีค่าซ่อมนะครับ ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างนะ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยใครที่สนใจก็ลองเข้ามาหาดูได้นะ ตรงนี้นะครับความเสียหายต่อทรัพย์สินก็คือ ห้า ล้านบาทต่อครั้งนะครับ อย่าลืมนะเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เช็คราคานะครับ จากนั้นก็มาใส่รุ่นของตัวเองนะครับ แล้วก็ลองเช็คดูความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกตรงนี้ดูนะครับ ในกรณีที่เป็นฝ่ายผิดนะครับ เราต้องซ่อมรถคู่กรณีนะครับ จะได้ไม่ต้องมีค่าเสียหายส่วนต่างเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะได้คุ้มครองทั้งหมดนะครับ โอเค ใครที่ใช้ทิพยะอยู่นะครับ หรือว่าใครที่มองหาประกันอยู่นะ ลองมาดูความคุ้มครองของตัวเองได้ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ